ครับวันนี้เราอยู่ในเกม GTA V กลับบ้านดีกว่าไม่มีอะไรทำเลย มาแกล้งคนดีกว่า คนในเซิร์ฟนี้ก็ น่าแกล้งจริงๆ ได้เวลาแล้วกลับบ้านก่อนมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ฟู drift โอ้โห คุรามะ drift เหรอ เฟี้ยวจริง drift อีกทีนึง กับชน ไปต่อเฮ้ยอะไรวะ ไม่ชอบเลยวะ ตายไปซะ มาแล้ว ชนมั่วหมด วิแหลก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 เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไร ไม่ชอบเลยวะ อะไรวะ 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 อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ตายไปซะ เอ้ยไม่ตาย ไม่ตาย ยิงไม่เข้าหรอกนี่ไงนี่ไง บทขยี้ มาดิมาดิ โอ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่เอารถก่อนอย่านะ อย่า ไม่นะ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ย เฮ้ย โอเค เรามาอยู่ในบ้านตัวเองละ แล้วคนในเซิร์ฟกี่คนโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยเฮ้ย เจอเพื่อน เพื่อนเฟรมอยู่ไหนวะแป๊บนึง หาดูแผนที่ก่อน ต้องไปแบบทางตรง ไวที่สุด โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โห เป็นการสลับเลนได้ถูกวิธี ไป ฮอลลีวูดมันจะไปแบบ ซุปเปอร์แมน ซูเปอร์แมนจริง อย่างแรกต้องทักทายใส่กัน นี่ไง อย่างนั้นใช่ไหม อ้าวชก มันจับมาแล้ว นักเลงข้างถนนน่ะ ไม่รู้จักเหรอ <laughs> เอา นี่ไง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  เกิดนู่นเหรอ นักเลงข้างถนนนะรู้จักป่ะ ไล่ล่าไล่ล่า ไล่ล่า นี่รถใครนะ เอามาใช้เล่นกันละกัน เฮ้ยเฮ้ย ไม่ยอมแพ้ นี่ไง ไงหัวโผล่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปทะเลไปเลยน้อง ก่อนจากไป ต้องไปสตันแมนตรงนู้น พร้อมยัง ต้องชาร์จไกลๆ ไปเลย ไป ไปแล้ว one two three ไปแล้ว